สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมง NBT เวลา 11 นาฬิกา กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 เปิดยุทธการฟ้าสางที่ริมโขง ปราบปรามยาเสพติด จับผู้ต้องหาได้ 172 คน พร้อมยาบ้า 400,000 เม็ด ช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา และแพร่ ตามยุทธการฟ้าสางที่ริมน้ำโขง โดยสนธิกำลังตำรวจ ทหารและฝ่ายปกครองกว่า 1,400 นาย กระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่คาดว่าเป็นแหล่งพัก และจำหน่ายยาเสพติด 160 เป้าหมาย โดยเฉพาะการขยายผลเครือข่ายยาเสพติดของนายสุทิวัฒน์แซ่เติน และนางกอยเจียวเงินอ่อน ผู้ต้องหาค้ายาเสพติด ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้พร้อมของกลางยาบ้า 3 ล้านเม็ดที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อปี 2557 ซึ่งผลการปฏิบัติงานสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 172 คน ยาบ้ากว่า 400,000 เม็ด ปืนกว่า 10 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุน นอกจากนี้ยังมีการยึดอายัดทรัพย์สินทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ของตระกูลแซ่เตินด้วยพลตำรวจโทธนิศักดิ์กล่าวว่าปัจจุบันยังมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยปรับเปลี่ยนเส้นทางและใช้เครือข่ายชาวเขาเผ่าม้งในการลำเลียง กรมปศุสัตว์คุมเข้มการจำหน่ายเนื้อสัตว์ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค นายชวลิตชูขจร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปี ชาวไทยเชื้อสายจีนจะมีการจับจ่ายเนื้อหมู เป็ด ไก่ และไข่ มาเป็นส่วนประกอบในพิธีไหว้เจ้าและบรรพบุรุษสำหรับปีนี้ประเทศไทยมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น จึงส่งผลให้สัตว์เจ็บป่วยได้ง่าย หากเกษตรกรหรือผู้ประกอบการนำสัตว์ที่เจ็บป่วยออกมาจำหน่าย ผู้บริโภคก็จะได้รับอันตรายกรมปศุสัตว์จึงกำหนดจัดกิจกรรม มุ่งมั่นรวมใจเนื้อหมูเป็ดไก่ไข่ ปลอดภัยรับเทศกาลตรุษจีน ในวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ ที่ตลาดยิ่งเจริญ ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนรู้ข้อมูลข่าวสาร ให้สามารถจับจ่ายสินค้าปศุสัตว์ที่ปลอดภัยได้มาตรฐาน ขณะเดียวกันจะมีการควบคุมและตรวจสอบกระบวนการผลิตตั้งแต่ระดับฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โรงฆ่าสัตว์ และสถานที่จำหน่าย รวมทั้งการเคลื่อนย้ายสัตว์ ต่อกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ สหรัฐเตรียมปิดสถานทูตในเยเมน เนื่องจากสถานการณ์ในประเทศนี้เกิดความไม่สงบ รัฐบาลสหรัฐได้แถลงว่าจะสั่งปิดสถานทูตของตนในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมน เนื่องจากเกิดความไม่สงบในประเทศนี้ จากการที่กลุ่มกบฏชนเผ่าฮูตู ซึ่งละเมิดข้อตกลงสันติภาพ ได้นำกำลังบุกเข้ายึดเมืองหลวง อีกทั้งยังจะยึดอำนาจบริหารและกองทัพของประเทศด้วย ล่าสุดรัฐบาลสหรัฐได้สั่งจ่ายเงินชดเชยแก่เจ้าหน้าที่ในสถานทูตที่เป็นชาวท้องถิ่น ซึ่งจะต้องออกจากงานแล้วพร้อมกับสั่งให้เจ้าหน้าที่ชาวอเมริกันเดินทางออกจากเยเมนในค่ำวันนี้ ส่วนทรัพย์สินและผลประโยชน์ต่างๆของสหรัฐ รัฐบาลได้ขอให้สถานทูตตุรกีและแอลจีเรียไปให้เป็นผู้ดูแลแทน มีรายงานว่าสถานทูตอังกฤษ เยอรมนี และฝรั่งเศสก็จ่ายเงินชดเชยให้แก่พนักงานที่เป็นชาวท้องถิ่นด้วย แต่ก็ไม่มีความแน่ชัดว่าทั้ง3ประเทศจะปิดสถานทูตในเยเมนด้วยหรือไม่ พบกับข่าวได้อีกครั้งในข่าวภาคเที่ยงเวลา 12 นาฬิกา สวัสดีค่ะ
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าของเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 จำหน่ายเข็มละ 300 บาท รายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน สนใจสั่งจองได้ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ จังหวัดทุกจังหวัด ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022817233
ปรุงแต่งตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดก่อขึ้นในครรภ์ของมารดา คลอดออกมาก็ปรุงแต่งเรื่อยไปจนถึงตายในที่สุด เพราะฉะนั้นอาการที่เรียกว่าสังขารคือปรุง